ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะวันนี้จะมาเป็นฆาตกรหนึ่งวันนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม ยันเดเระ Simulator กันอีกแล้วค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องยันจังคนเดิมนะจ๊ะ โอ้โห กระโดดสูงมากบิวเลยนะคะ
อ่ะเราเนี่ยยันจันเลยใช่ไหมต้องมีรุ่นพี่ที่เราโปรดปรานนะคะทุกคนแต่รุ่นพี่ของเราเนี่ยสาวเยอะมาก คือเราต้องไล่ฆ่าเยอะมากเลยไง
โอเค วันนี้เราก็จะไปที่โรงเรียนกันใช่ไหมคะน้องอุ้มมี่
นี่ค่ะทุกคน ยันจังก็ต้องถือมีดค่ะ แต่ยังไม่ถือตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวตำรวจจะจับนะคะ
โอเค เราต้องไปที่โรงเรียนก่อนนะ เราใส่ชุดถูกหรือเปล่า
นี่ ไม่ถูก
เราต้องไปใส่ที่มันเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะเขาว่าพี่อุ้ม
นี่คือเป็นชุดโรงเรียนนะคะ เราต้องไปใส่ชุดโรงเรียนก่อน
เราเราใส่ชุดแบบเกมเขาไงแต่อันนี้เดี๋ยวเรา
โอเค ไปกันเลยค่ะ เราจะไปที่โรงเรียนกันนะคะ
อุ้มลืมพี่อุ้มลืม
เราต้องไปตีสนิทกับเพื่อนๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยฆ่าเขาทีหลังค่ะ
เราก็จะมาดูกันชิว่าใครสนิทกับรุ่นพี่ของเราที่สุดนะคะ
สยองมาก อ่ะพี่อุ้มเพิ่งรู้มาว่าเพื่อนของยันจังผมสีเขียว
สวัสดีจ้า วันนี้เธอ สีผมสวยมากเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ ฉันไม่สนใจเธอหรอก
คนนี้คือเพื่อนสนิทของเรา เพื่อนสนิทยันจัง นี่ คนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ จีจี้เหรอว่าจะจีจี้ โอเค อ่ะ นี่วันนี้ฉันน่ะนะจะต้องสนิทกับเพื่อนให้ได้เลย สวัสดีเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อจีจี้จ้า
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะฉันชื่อยันจังนะจ๊ะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะยันจัง
อ๋อฉันขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหมอ่ะ
ได้สิ ฉันเป็นเด็กใหม่นะ เพิ่งมาอยู่ที่นี่แหละ ฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับเธอจ้ะ
โอเคนะเดี๋ยวพอเลิกเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะขึ้นไปบนฟ้าข้างบนกันนะต้องอะไรนะ <laughs> ข้างบนสุดเลยนะ
บนดาดฟ้าหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้ะฉันจะบอกอะไรลับๆกับเธอ
ได้สิเราจะไปทำอะไรหรอ
ฉันจะบอกเรื่องลับกับเธอแต่เธอห้ามบอกใครนะ
ได้ ถ้าเธอเป็นเพื่อนสนิทกับฉัน ฉันไม่บอกใครแน่นอน
ได้เวลาเลิกเรียน นะตัดไปตอนเลิกเรียน จีจี้ฉันน่ะพาเธอมาบนดาดฟ้ามีอะไรจะบอกเธอ
เธอมีอะไรจะบอกฉันหรอ ยันจางบอกฉันได้เลยนะ
ความจริงแล้วว่าฉันเป็นฆาตกร
ฮะ เธอจะทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทำหรอกถ้าเกิดเธอไม่จีบรุ่นพี่ของฉันน่ะ
ฉันไม่ยุ่งกับรุ่นพี่ของเธอหรอก ฉันรู้ว่าเธอชอบ
ใช่ฉันชอบเขามากฉันน่ะชอบเขาจนฉันเนี่ยเวลาเจอเขาที่ไรเลือดกำเดาไหลทุกทีเลย
จีจี้ ฉันก็ ฉัน ฉันพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ ยันจัง คือเอาอย่างนี้นะ ฉันจะปกปิดความลับของเธอให้ เพราะเราเป็นเพื่อนสนิทกันนี่
ถ้าเกิดเธอจีบรุ่นพี่ฉันต่อยเป็นเพื่อนสนิทฉันก็จะฆ่า
ฉันไม่ทำหรอกนะ
งั้นเราเลิกเรียน ฉันว่าเราลงไปข้างล่างไปเรียนก่อนเถอะ
แล้วตอนนี้เราจะลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปเรียนเหรอยันยันจัง
ใช่สิ ตอนนี้เราที่ฉันพาเธอออกมาฉันขอครูเธอนั้นเลยนะ
ไป งั้นเรากลับไปเรียนกันดีกว่ายันจัง สวัสดีค่ะอาจารย์ เฮ้ย โอเค งั้น bye bye ละกัน งั้นฉันขอตัวไปเรียนก่อนนะ อ้าว ฉันจะ เออ ไปเรียน ไปเรียน โอเค
นอนดีกว่า สายแล้ว วันนี้มาโรงเรียนสายซะด้วยดิ เมื่อคืนเล่นเกมบ่อยหน่อย จะถึงโรงเรียนแล้วไม่ได้เนี่ย เฮ้ยวันนี้มาสายจริงๆเลยนะวันนี้ไปโรงเรียนดีกว่า
แว้นมอไซค์ไปเลยจ้า
ไปเลยจ้าวันเราไปเลยว้า แต่
รุ่นพี่หล่อเท่สุดๆ ไม่น่าล่ะสาวตรึมเลยเห็นไหมเขาปิดประตูเรียนแล้วเธอเนี่ย รุ่นพี่มาสายที่สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พอดีเมื่อคืนรุ่นพี่เขาเนี่ยเล่นเกม ไม่ทำการบ้านเลย
โอเค ถ้ารุ่นพี่จะมาสายขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะคะ
นอนเลยค่ะนอนที่บ้านเลย
นอนอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเรียน
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะรุ่นพี่ต้องมาเรียน
อุ้ยรุ่นพี่มาแล้ว รุ่นพี่มาแล้ว
ดูก่อนนะ
เอ้า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยจีจี้
เพื่อนนั่ง นั่งตรงนี้ดีกว่าครูบอกฉันมานั่งตรงนี้ทำการบ้าน
อุ้ย หรือว่าจีจี้โดนทำโทษหรือเปล่า ไปนั่งคุกเข่าหน้าห้องอะ น่าสงสารจัง
ใช่ใช่
ทำไมยันจังไม่ไปดูเพื่อนหน่อยล่ะ
ถ้าเกิดลุกขึ้นไปก็ถูกทำโทษสิ
หรอ โอเค สงสารจีจี้จังเลยเนาะ
รุ่นพี่มาแล้วเหรอคะเนี่ย
เฮ้ย มาถึงเนี่ย ก็มานั่งสมาธิกันเลยหรือไงเนี่ย
อ่า วันนี้ ว่าจะมีนักเรียนถูกทำโทษนะจีจี้นะคะแล้วก็ เทนะ ไม่ใช่รุ่นพี่เนาะ รุ่นพี่ขึ้น ขึ้นมาหน้าห้องเลยเฮ้ยว่าแล้วต้องถูกเรียกพบ
ก็คนมาสายอ่ะ ก็เลยต้องโดนทำโทษใช่ไหมล่ะ
ยืนเลยนะถ้าเกิดเธอไม่ยืนจะตีก้นเธอแน่
คุก ต้องนั่งคุกเข่านะ ผิดไปแล้วครับ ผมผิดไปแล้วครั้งหน้าผมจะไม่มาสายอีกแล้ว
ไป
ไปไหน
<laughs> ไปนั่งหน้าห้องไงหน้าห้อง
โอเค
เดี๋ยวถูกทำโทษหน้านั่งห้อง
เฮ้ยไม่น่ามาสายเลยเรา ครั้งหน้าผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
อ่า อ่างั้นก่อนครูจะไปอ่ะให้ลูกพี่ขึ้นมาไปไปไปเข้าไปในห้อง เธอก็ไปห้องเรียนสิใครมายืนเอออะไรตรงนี้ ไม่รู้ เฮ้ยไปดีกว่า เฮ้ยเกือบถูกทำโทษแล้วสิ วันหลังต้องมา เร็วๆแล้วไม่น่ามาสายเลยอ่ะ
โอเค
คนสวยพรุ่งนี้เราไปออกเดทกันดีไหมครับ
อุ๊ย รุ่นพี่ รุ่นพี่มาจีบฉันเหรอคะ ดีใจจังเลย รุ่นพี่ชอบทรงผมสีแดงของฉันใช่ไหมล่ะ
ใช่สีแดงกับฟ้ามันคู่กันเอาไปไหนอ่ะ
ลืมของหรือเปล่า
อ๋อฉันลืมของนะคะรุ่นพี่ โอเค
ดีใจจังเลย ได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่ ฉันชอบรุ่นพี่ที่สุดเลย
เฮ้ยมากล้าแย่งคนที่ฉันชอบได้ไงกัน มาโหที่สุด
เอาละ ยันจังโกรธแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนรุ่นพี่ไปจีบสาวค่ะ รุ่นพี่มีแฟนแล้วเนี่ย ยันจังโกรธมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยันจังจะเริ่มภารกิจการฆ่า คนที่มายุ่งกับรุ่นพี่แล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวตอนแรกเราต้องหลอกล่อพวกเขาไปก่อนนะจ๊ะ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะคิด แค่นี้ก่อนนะจ๊ะคีติเดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำก่อนนะ
บ๊ายบายนะคะรุ่นพี่ <laughs> นี่แก
เป็นใครมากล้าไม่กับแฟนของฉันฮะ
ฉันก็ปกตินี่ รุ่นพี่ชอบฉัน เพราะฉันผมสีแดง <laughs>
นี่เธอเธอช่วยตามฉันมาได้ไหมอ่ะ
ได้ เธอจะไปทำอะไรเหรอ ฉันจะบอกให้เลยนะ ว่ารุ่นพี่อ่ะชอบฉันมาก <laughs>
เดี๋ยวเธอก็รู้ขออุ้มได้ไหม พอดีฉันน่ะ
อุ๊ยยายนี่นี่ มาอุ้มฉันทำไมเนี่ย บ้าจริง
เดี๋ยวแกก็เจอ ตามฉันมาเลยจ้า
ได้ เธอจะพาฉันไปไหนเหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้น่ะ ฉันพามาเมือง
เฮ้ยฉันดีใจจริงๆเลยที่รุ่นพี่อ่ะขอฉันเป็นแฟน <laughs> เขาบอกด้วยนะ ว่าเขาอ่ะชอบที่ฉันผมแดงสวย
จริงอ่ะเธอไปที่นู่นกันไหมอ่ะ
ได้ เราจะไปที่นั่นกันใช่ไหม
ฉันพาเธอไปปาร์ตี้อ่ะ
ใช่ ฉันชอบปาร์ตี้นะ ฉันมีนัดกับรุ่นพี่ตอนเย็นด้วยล่ะ <laughs>
เธอคงไม่ได้ไปหรอกนะ
อ้าว ฉันจะไม่ไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ เพราะว่ารุ่นพี่ชอบฉันมาก นี่ฉันจะบอกให้นะ ฉันได้ยินข่าวมาว่าเธอแอบชอบรุ่นพี่เหมือนกัน แต่เสียใจด้วยนะ ที่รุ่นพี่อ่ะไม่ชอบคนอย่างเธอ <laughs> ฉันไปดีกว่า
ถ้าเกิดเธอไปแล้วก็ฉันฆ่าเธอแน่
อย่ามายุ่งกับฉันนะยายยันจัง เธอจะมาตามฉันทำไมเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะยายยันจัง ปล่อยฉันนะ อย่ามายุ่งกับฉัน
มาเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> วันนี้เธอไม่ได้ไปหรอกนะ
ฉันจะบอกให้เลยนะ ว่ารุ่นพี่อ่ะชอบฉันมาก อย่ามายุ่งกับฉันนะยายยันจัง อ้ายอ้ายแกถือมีดเหรอยายยันจัง อย่าทำฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว
แกไปไม่ได้หรอก
อย่าทำฉันเลยนะ
แกไปไม่ได้แกไม่มีทางไปได้หรอกนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ้าย
เอาออกไม่ได้ออกได้ไง
นี่ ฉันบอกแล้วนะ ว่าฉันจะฆ่าแกให้ตาย
นี่ บอกแล้วไม่เชื่อว่าอย่ามายุ่งกับรุ่นพี่ฉัน
ในที่สุดมันก็ตาย สะใจจริงๆ อย่ามายุ่งกับรุ่นพี่ของฉันนะ
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านงั้นวาไปที่บ้านเลยละกัน ถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ย
เร็วๆเราต้องรีบเช็ดคราบเลือดออก เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด อันตรายมากๆ บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับรุ่นพี่ของฉัน ฉันฆ่ามันแล้ว โอเค
ทีนี้ฉันก็จะไปออกเดททารุ่นพี่
ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
แล้วก็จากนั้นก็มี
โอเคค่ะ แล้วก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
ฮะ
บ๊ายบาย
บาย